เดือดร้อนหนักนะฮะชาวใต้ยื่นหนังสือให้ผู้ว่าการรถไฟ เรียกร้องเปิดเดินรถกรุงเทพยะลา ชี้นะฮะว่าเดินทางลำบากวอนเห็นใจประชาชนด้วย ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวคราวของชาวใต้นะครับที่เดือดร้อนหนัก Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ก็น่าเห็นใจแล้วก็นำเสนอข่าวนี้ให้ฟังกันครับ ชาวใต้นะครับเดือดร้อนหนักแล้วก็สุดทนนะแห่ลงชื่อส่งหนังสือถึงผู้ว่าการรถไฟ เรียกร้องให้เปิดวิ่งขบวนกรุงเทพยะลา ชี้นะฮะว่าประชาชนไปโรงพยาบาลไปโรงเรียนลำบาก ใช้รถยนต์มีค่าใช้จ่ายสูง ด้านฝ่ายโดยสารของการรถไฟก็อ้างเหตุไม่วิ่งเพราะขาดทุน รถไม่พอ รายงานข่าวแจ้งว่าช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีประชาชนในพื้นที่ภาคใต้จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ร่วมลงชื่อและยื่นหนังสือถึงนายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อขอความอนุเคราะห์ให้เปิดใช้รถไฟขบวน หนึ่งหกเก้า จากกรุงเทพยะลา และขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ จากยะลาไปกรุงเทพ โดยระบุข้อความในหนังสือดังกล่าวว่าด้วยประชาชนชาวใต้ มีความประสงค์ขอเปิดใช้รถไฟขบวน หนึ่งหกเก้า จากกรุงเทพยะลาและขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ จากยะลาไปกรุงเทพ เนื่องจากปัจจุบันขบวนรถไฟ หนึ่งหกเก้า และก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นั้นไม่มีขบวนเดินรถนะฮะ ประชาชนชาวใต้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพราะประชาชนส่วนมากยังขัดสนเรื่องเงินทอง และการเดินทาง บางคนต้องไปโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หาดใหญ่ ที่จังหวัดสงขลา ซึ่งปกติประชาชนส่วนมากก็จะใช้บริการรถไฟสายนี้มาโดยตลอด จึงขอความอนุเคราะห์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดใช้ขบวนรถไฟเพื่อความสะดวกและประโยชน์ต่อประชาชนชาวใต้ด้วย หลังจากได้รับหนังสือร้องเรียนผู้บริหารการรถไฟก็ได้มอบหมายให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งพิจารณา ซึ่งล่าสุดมีการแจ้งจากฝ่ายบริการโดยสารของการรถไฟว่าได้พิจารณาแล้ว ไม่สามารถเปิดเดินรถขบวนกรุงเทพยะลาและก็ยะลากรุงเทพได้ เนื่องจากขาดทุน และขบวนรถมีไม่เพียงพอที่จะนำไปให้บริการ รายงานข่าวยังแจ้งว่าคำตอบจากฝ่ายบริการโดยสารของการรถไฟ ที่ระบุวิ่งให้บริการไม่ได้เพราะขาดทุน ก็ต้องถามว่ามีรถไฟสายไหนบ้างที่มีกำไร และตามพรบการรถไฟมาตรา สี่สิบสาม ระบุหน้าที่ในการให้บริการประชาชน หากเกิดขาดทุน รัฐต้องอุดหนุน แต่วันนี้ รฟท.กลับบอกว่าหากจะให้บริการต้องมีกำไร ซึ่งคนในภาคใต้กลายเป็นภาคที่ถูกทอดทิ้งอย่างมาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทำให้มีการหยุดเดินรถไฟหลายสายทั่วประเทศ แต่เมื่อมีการผ่อนปรนให้พิจารณากลับมาเดินรถไฟได้ เส้นทางภาคใต้จะได้รับการเปิดเป็นลำดับท้ายๆ ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ใช้บริการรถไฟเป็นจำนวนมาก จะเห็นได้จากสถิติผู้โดยสาร รถไฟสายใต้มีผู้ใช้บริการมากที่สุด ซึ่งในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา รถไฟสายใต้ก็เป็นเส้นทางที่มีผู้โดยสารมากที่สุด แม้ว่าจะมีขบวนรถเปิดให้บริการไม่เต็มจำนวน เมื่อเทียบกับเส้นทางสายเหนือ สายอีสานก็ตาม แต่ประชาชนภาคใต้กลับไม่ได้รับการดูแลจากการรถไฟ สำหรับสาเหตุที่ประชาชนเรียกร้องขอให้การรถไฟพิจารณาเปิดเดินรถขบวนกรุงเทพยะลาและก็ยะลากรุงเทพนั้น เหมือนเดิม เนื่องจากเป็นขบวนที่มีประชาชนใช้บริการจำนวนมาก เพราะมีตารางเวลาเหมาะสมและจอดตามสถานีรายทาง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงยะลา ตรงกับความต้องการของประชาชน ที่สามารถใช้ชีวิตเดินทางได้ไม่สะดวก รถไฟเป็นบริการที่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ใช้กันเป็นประจำ ด้วยเป็นบริการที่มีค่าโดยสารไม่สูงมากนัก ที่ผ่านมาประชาชน นักเรียน นักศึกษา จึงนิยมใช้เดินทางเป็นประจำ เมื่อไม่มีรถไฟวิ่ง ก็ต้องหันไปใช้บริการแบบอื่นแทน การรถไฟไล่ผู้โดยสารของตนเองไปใช้บริการแบบอื่น แบบนี้ถูกต้องหรือไม่ เป็นการตลาดที่ถูกต้องหรือไม่ อันนี้เขากล่าวมานะฮะ แหล่งข่าวยังกล่าวต่อว่าข้ออ้างกรณีเรื่องรถไม่เพียงพอ ก็ต้องถามว่าก่อนมีโควิดทำไมมีรถรถวิ่งได้เพียงพอ แล้วตอนนี้รถหายไปไหน ฝ่ายบริการโดยสารมีหน้าที่โดยตรงในการจัดการทำแผนการเดินรถ ตรวจสอบขบวนรถ ที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่หรือไม่ ผู้บริหารที่รับผิดชอบโดยตรงมีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่หรือไม่ นี่ก็เป็นข่าวหนึ่งที่เป็นความลำบากของพี่น้องชาวใต้นะครับ ข่าวนี้ก็ขอบคุณแหล่งข่าวนะครับ เมเนเจอร์ออนไลน์ ก็ขบวนนี้ถ้าเปิดเดินก็น่าจะเหมาะสมแก่เวลาและเส้นทางนะฮะ ถ้ามีผู้คนมาร้องขอขบวนแบบนี้ก็แสดงว่ามีผู้ใช้บริการเยอะอยู่ ก็ต้องดูกันนะว่าจะเปิดให้อีกไหม หรือจะมีการร้องเรียนกันอีกอะไรยังไง สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางใต้ที่รอขบวน หนึ่งหกเก้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์ อยู่ ก็หวังว่าปีนี้อาจจะมีเปิดก็ได้นะ คาดว่าเฉยๆ <laughs> เดาเอานะฮะ เพราะว่าเส้นทางทางคู่นะฮะ จากนครปฐมช่วงจนถึงชุมพรเนี่ย มีบางเส้นก็เริ่มที่จะก่อสร้างเสร็จ บางส่วนก็เริ่มจะคืนเส้นทางหลีก คืนรางให้ รถก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น อาจจะมีขบวนเพิ่ม อันนี้ผมเดานะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณแหล่งข่าวอีกครั้ง Manager ออนไลน์นะฮะ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้โห มาไกลแล้วครับ ขนข้าวขนของกันมาที่กรุงเทพนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนกับรถไฟนะครับ